ของชาวเวียดนามฟู แต่ก่อนที่จะชิมอาหารนะครับ มาที่โต๊ะเนี่ยจะบอกว่าตามโต๊ะเขาจะมีน้ำอย่างนี้ครับถ้าเกิดย้อนความเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วผมมานะครับ ผมรินขวดนี้ใส่แก้วแล้วกินเบื้อกเบื้อกเบื้อกเลยครับ จริงๆแล้วก็คือ เหล้า
ก็คือเหล้านั่นเอง
เนื้อ เหล้าเนื้อก็คือเป็นวิสกี้เป็นเหล้าครับ แล้วเขาจะมีเป็นแก้วอย่างนี้นะครับ เป็นแก้วอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่ง เราก็จะลองชิมนิดนึงครับไม่ได้กินจริงจังนะครับ เดี๋ยวผมขอ
อ่ะพี่เดี๋ยวผมนิดให้
ผมเรียกผมคุณผมจะเรียนคุณถ่ายผม
พี่เอามุมไหน
มุมนั้นแหละให้เห็นข้างหลังด้วยให้เห็นว่าเป็นเดียเป็นฟูไงเฮ้ยไม่ใช่ถ่ายให้เห็นตอนรินนี่ดิ วางดีวางดีกว่าไม่เป็นมุม ไม่ได้เลย
นี่ไง
มันเตี้ยไป
ก็นี่พี่ลุกขึ้น นี่ไง ได้ไหม
ได้ไหมคุณดูดิไม่เอานี่ออกมานี่ออกมา อันนี้ออกนี่ดีกว่านี่ดีกว่านี่ชัวร์ ออกเลย ไม่ได้เว้ยช่วยดีกว่าช่วยดีกว่าช่วยว่า แต่ว่าไอ้ไปแกะเดี๋ยวผมเสียวตก เอาละ มุมผิดไปนิด ห้ามโดนโต๊ะนะ โอเค
หัวพี่ขาดเลย
ไม่เป็นไร
พี่ต้องนั่งเหยียบไปทางนู้นหน่อย โอเคใช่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 
ก็ เขาก็จะมีแก้วอย่างนี้ครับผมรินให้อูชิมก่อนครับ เป็นกึบๆเลยมีตามโต๊ะเลยนะครับอุ้ยตก
พี่ไม่เอาขาตั้งกล้องพี่ออกมา
ผมลืมเอามาอยู่ในกระเป๋าใบนู้น
เอาของผมไหม
ไม่ของคุณจะถ่ายไม่เหรอ
ผมตั้งได้ผมตั้งง่ายผมพี่อีก
เอาดิ ไม่ต้องเอามาดีพอดีแล้วก็จบแล้วดิ อย่าไปโดนแล้วกัน
เออพี่ต้องก้มๆหัวลงหน่อย
นั่นเปลี่ยนดีกว่า ต่อได้อ่ะนี่ดูครับ
เนี่ยของผมตั้งได้สบาย เนี่ย
กดให้หน่อย
อะไรนะพี่
พอดีแล้วกดเลย นี่
ได้ของผมว่าแต่มันไม่ร่วงลงไปเรียบร้อย
เอาพอดีไหมกดให้ผมหน่อยแต่ตั้งอะไรบัง กดแล้วก็ขยับแม่
หนึ่ง โอ้เป๊ะ
ไม่เป๊ะหรอกมันตรงนี้นิดนึง
เออ
โอเค อ่ะ นะครับ ก็ชิมครับ จริงแล้วเนี่ยเวลา เดินทางมาอย่างเงี้ยครับผมก็อยากจะลอง ชิมอะไรที่เป็นแบบ local ดูว่าท้องถิ่นเขาเป็นยังไงกันครับ ผมได้ข่าวมาจริงๆก่อนนี้ผมเคยอ่านเจอนะครับว่า เหล้าของ ชาว เดียนเบียนฟูเนี่ยเขาอร่อยมาชิมกันรสชาติเป็นยังไงบ้างคงเหมือนเหล้า28ดีกรีหรือเปล่า
เราก็เปลือก
เหล้าข้าวเปลือกมันเหมือนกับถ้าเกิดใครเคยกินสุรา บางยี่ขันนะใช่ไหม เขาเรียกว่าเป็นแบบ
28ดีกรี
28ดีกรีอ่ะ รสชาติอย่างนั้นเลยครับเป็นเหล้าข้าวเปลือกออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ มาเดียนฟูก็จะลืมชิมครับแล้วก็สำหรับผมนี่ วันนี้จะตั้งใจชิมอาหาร แบบของชาว เดียนเบียนฟูแล้วก็ตั้งใจวิจารณ์นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะเพราะว่าปกติแล้วกินไปคุยไปโอ้ไม่ค่อยได้ คุยเท่าไหร่เดี๋ยวรออาหารมาครับเจอกันอีกรอบนึงนี่ครับ จบแค่เราตรงนี้ก่อนเอาฝากปิดเลย
มาแล้วพี่
ชิมค่ะ
อ๋อทำเหมือนเดิมเลย
โอ้ผัดเต้าหู้เลยสุดยอดเลยนะ เหรอ ถูกใจดิ
ไม่ถึงที่ผมมาไทยๆตรงนี้เลย กดถ่ายหน่อยเงยหน้าอีกนิดนึง เป็นอาหารพอแล้ว
โอเค
นี่ครับ ชิม กินข้าวแล้วก็กลับไปนอนครับชีวิตไม่มีอะไรมาก
โอ้นี่ผงชูรสนะพี่นะ
ใช่ นะครับอาหารจานแรกนะครับที่เข้ามานะครับก็คือเป็นเห็นป่ะบอกดิอีกรบกวนอีกทีเห็นไหมตรงนี้
เห็นครับณจุดนี้นะโอเค
เป็น เครื่องในครับลวกลวกในภาษาเวียดนามก็คือลวกลวกก็คือลวกนี่เองครับก็บอกเลยว่าลวกแล้วเขาก็จะใส่ซาวใส่พวก ผักแล้วก็ถั่วงอกมาให้ครับแล้วก็ เครื่องจิ้มนะครับอันนี้ก็มี เป็นผงชูรสกับน้ำตาลทรายแล้วก็ มีเกลือไม่ใช่เกลือคล้ายๆกับเป็น ผงชูรสน้ำตาลทรายนะแล้วก็มีพริกแล้วก็มี อย่างนี้ครับที่เด็ดก็จะเป็นอย่างนี้ครับมะนาว จะเป็นใช้ส้มนะมะนาวบีบลงไป เรามาแบบบ้านเขาก็ลองกินแบบเขาดูครับเอาตะเกียบคนสักหน่อยครับ น้ำจิ้มก็ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ น้ำจิ้มอีกทางก็คือเป็นเนื้อม้ำก็เป็น น้ำปลา
น้ำพริกน้ำปลา
ปลาพริกครับนี่ผมจะลองชิมนี่ก่อนครับ เครื่องในลวกนะครับ จิ้มน้ำจิ้มพื้นเมืองเขานะครับเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างพี่
อร่อยไม่มีคาวเลย
เหรอ
อร่อยใช่ไหมอร่อย จานนี้ก็ประมาณ60 บาท
อร่อยวะ
กับข้าวจานละประมาณ60 บาทถ้าเกิดเป็นผักแบบที่ไม่ใส่ หมูก็คือไม่ใส่พวกถิดก็คือเนื้อ ถิดแถวก็คือเนื้อหมูถิดบอถิดเนื้อวัวไม่ได้ใส่นะ
โอ้พี่อันนี้ชุดใหญ่อะไรไม่รู้
นี่ครับผัดเครื่องในครับ ผัดเครื่องในในสูตรของที่ เรียนเป็นครูนะ ชิมครับนี่ก็อาหารกินกับข้าวทั้งนั้นนะครับนี่ ผมตั้งใจมาชิมเลยครับวันนี้ ก็แปลกครับเครื่องในสดๆผัด ใส่มะระ แปลกครับเครื่องในผัดมะระไม่เคยทำ กลับไปผมจะลองทำชิมดู มะระสดขม มะระขม
ผม ต้องจิ้มกับอะไรเปรี้ยว
ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะอันนี้อร่อยกว่า
ๆว่าอันนี้อร่อยกว่า <laughs> จบ
คือเขาแนะนำมาผมก็ลองชิมเขาดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง ยังมีผัดเต้าหู้ที่ครั้งที่แล้วเนี่ย จำได้มาอาจารย์ชัยแล้วกินแล้วอร่อย สั่งแล้วครับเดี๋ยวมา
มาแล้ว
มันผิดตั้งนี้มันบัง
บังอะไรพี่
กล้องมุม <laughs> มาพิมพ์
นี่แบบ
นี่ครับเต้าหู้ที่2 ปีที่แล้วที่ผมเคยสั่งชิมรสชาติจะเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเพิ่งกินดีกว่าให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ ผัดเต้าหู้ของเดียนเบียนฟูหน้าตาจะออกมาอย่างนี้นะครับ ผมก็ทำไม่เป็นนะก็เอามะเขือเทศดูนะครับเดี๋ยวผมจะไปเลียนแบบ เอามะเขือเทศนะ มาต้มให้มันเละๆนะครับแล้วก็ใส่เต้าหู้ลงไปนี่คือไม่ได้ใส่หมูไม่ใส่อะไรนะราคาก็จะถูกลงนะ
พี่เข้ามาแล้ว
แล้วที่นี่เขากินข้าวสวยอย่างนี้ครับเห็นไหมครับกินข้าวสวยผมก็จะตั้งตรงนี้นะครับจะได้ไม่บังกล้องตอนผมตั้งนะครับ
สปริงโรลที่ผมชอบ
นี่ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรเกี๊ยวอ่ะ
แหนมเนือง
ไม่ใช่
ปอเปี๊ยะทอด
ปอเปี๊ยะทอดนะครับ แล้วก็รีบกินเครื่องในครับผมจะรีบกินนิดนึงเพราะเครื่องในมันจะ เย็นแล้วไม่อร่อยแล้วนี่ก็คือปลาภาษา Vietnam คือ กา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 นะครับกาก็คือปลานะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากาก็คือไก่นะครับเสียงเอกเสียงหนักๆก็คือไก่ ตอนนี้เป็นเครื่องในครับนี่ครับอาหารมื้อนี้ของเดียนเป็นฟูของผมก็ตกประมาณสัก4 24 24 4ทั้งหมดก็12 2 4 3ก็10ประมาณไม่เกิน10ไม่เกิน400 บาทนะมื้อนี้ครับ โอเคผมยังกินไม่ถนัดผมขออนุญาตวางนะครับแล้วก็ คุยกันต่อไปครับ วางปุ๊บมันจะพอดีปั๊บเลยครับเพราะว่า พอดีไหม
เกี่ยวเลยท่าน
ขออนุญาต ทำตัวเป็นคนท้องถิ่นสักแก้วหนึ่งมา พอนะ
หมดแล้วพี่
ข้าวเยอะนะเนี่ย30 บาท เยอะ เห็นแล้วหิว ใช่ได้นะอันนี้อร่อย ปลาเป็นไงบ้าง
อะไรนะพี่
เดี๋ยวผมต้องถ่ายเมนูไปดูมันมีแปลให้ด้วยไง
ไปดูอะไรพี่
ไอตัวเมนูอ่ะ มันรู้ว่าทอดคืออะไรนึ่งคืออะไรเงี้ยมันแปลให้ภาษา Vietnam ไง ไม่ถ่ายวะ ต่อ มีสปริงโรลมั่งเป็นไงมั่ง จิ้มกับอะไร
ไม่ต้องจิ้มเลย รู้เรื่องเลย
ไม่รวม ไม่ถูกใจฮะ มีพร้อมบอกว่า
อ๋อ จิ้มอ่ะ
ใช่ ดู
ขอช้อนเขาหน่อยพี่เนาะ
เนื้อ ไม่กินช้อนกันต้องมือตาหลิวต้องหยิบตาตาม
เออแล้วทำไง
ไปฟังก่อนช้อนแปลว่าอะไร หมูมั้ง นี่ช้อน นี่แบบเลย
ผมจะซดน้ำอ่ะ
เดี๋ยวมันจะลำบากคุณว่าไม่ใช่ตรงกลางครั้งนี้ ขอช้อนเข้าหน่อยอีกอันหนึ่ง
ผมบอกคนนี้
ก็บอกให้
อันนี้ ขอบคุณครับท่านพี่
ชอบน้ำเยอะเนี่ย
ขอบคุณครับ โอ้โหช้อนผมนี่อย่างใหญ่เลย
เออเต้าหู้อร่อยว่ะ อืม อืม อร่อยสุดคือเครื่องในลวก ถ้าจำไม่ผิดแล้วผมก็สั่งนะ กินกับชานชัยจำได้ กินกันจนเหล้าหมดแล้ว อืม ไม่มีผิดหวังนะแก้ไงดีวะ
ผัดใหม่เหรอ
ไม่ได้มั้ง สงสัยเขา
มันแข็งอ่ะ
อืม เขา อยากให้ลองชิมผมว่าคิดว่าจะอร่อย ก็ อร่อยสุดคือตัวนี้นะครับ เต้าหู้ กลับไปผมทำแน่นอนนะครับครัวเราครัวสะใจ ทำเต้าหู้แบบนี้ครับแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปรสชาติ อืม อืม อร่อย เยี่ยม แค่นี้ก่อนนะผมขออนุญาตหม่ำก่อนนะ
ผมข้าวคำสองกันนะพี่นะ เพราะว่าสปริงโรลต้องกินกับอันนี้แน่เลย ลองไหม
ลองเลย
เฮ้ย ดองนี่แหละใช่เลย
ใส่เลย เยอะไหม ก็ขายเยอะไป5 วัน คืนหน่อย
ขึ้นหน่อย
คุณกินหมดเหรอเสียดายของ ไม่พอแล้วมั้ง
นี่ไปอ่ะ 15 นาทีแล้ว ก็ the best delicious for me is นี่ครับ deep fried fish ครับผมชอบนี้มากเลย
ผมชอบเนี่ย
ขอบสำหรับ Mr.hotsia เป็น tofu with spicy soup ครับ ส่วน spring roll นี่ผมก็ว่าอร่อยนะ แต่ผมว่าน่าจะลองจิ้มกับไอ้นี่ดู มันพริกดองเปรี้ยว ไม่เข้ากัน
อร่อย ไม่อร่อย
เผ็ด พี่ลองดู เข้าไหม
ปลามันอร่อยเหรอ
นี่ spring roll กับนี่ ปลาผมจิ้มกับนี่โอเคแล้วกับน้ำปลา อร่อยเลย
ไม่เคย
ใช่เหรอ
กินปลามาตั้งแต่เด็กผมเลยเฉย
โอเคครับ แค่นั้นก่อนครับ Very good from Dien Bien Phu Restaurant.